เกาะติดสถานการณ์ล่าสุดการแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับช่วยบอกต่อเตือนภัยนะครับไม่ต้องการให้ตื่นตระหนกแต่ต้องการให้ประชาชนคนไทยรับรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าล่าสุดเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณปัจจุบันท่านเป็นราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์นะครับบอกว่าต้องระวังเลยนะเนี่ยกำลังจะเปิดเทอมละที่ผ่านมาเชื้อก็กระจายในช่วงสงกรานต์และช่วงนี้ฝนก็มาเร็วด้วยทำให้เชื้อเนี่ยมันระบาดค่อนข้างเยอะนะครับมีผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับสัปดาห์ละ ห้าพัน คนครับไม่น้อยนะครับติดเชื้อสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับ แปดพัน กว่าคนแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะทยอยเพิ่มสูงขึ้นเพราะหลังจากนี้จะเข้าสู่ช่วงเปิดเทอมแล้วนั่นเองสำหรับเชื้อที่ระบาดตอนนี้ชื่อว่า เอ็กซ์ อี ซี ครับเป็นหลานเหลนของโอมิครอน ความระดับของความรุนแรงเนี่ยจะลดลงแล้วนะฮะนะผู้ที่เคยปิดแล้วก็อาจจะเป็นซ้ำได้อีกและส่วนใหญ่จำนวนมากไม่รู้ว่าติดเชื้อคือมีอาการน้อยแล้วก็แพร่กระจายจึงแพร่กระจายเชื้อ เป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วนะครับผู้ที่ร่างกายแข็งแรงดีก็รักษาเหมือนโรคทางเดินหายใจปกติทั่วไปนะครับยกเว้นคนที่มีร่างกายอ่อนแอมากๆเช่นผู้สูงอายุเกินเจ็ดสิบปีขึ้นไปคนที่มีโรคประจำตัวที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอควรจะพบแพทย์ แล้วก็ดูแลรักษาอย่างเหมาะสมต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเช่นเดียวกันกับกรมควบคุมโรคนะครับบอกว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมาเนี่ย มีผู้ป่วยจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนเสียชีวิตไปแล้ว สิบห้า คนนะครับ สิบห้า คนกรมควบคุมโรคลืมอะไรไปหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ว่าผมมานั่นนะ สี่หมื่น เนี่ยแต่สัปดาห์เดียว แปดพัน กว่า คือมกรากุมภามีนาเมษา นะ เอ่อเมษานะครับ ติดมาจริงๆเนี่ย สามหมื่น กว่า สามหมื่น กว่าละ แต่แค่สัปดาห์เดียว ของเดือนพฤษภา ติดมาทั้งหมดเกือบหมื่นนะครับ แปดพัน กว่าคนก็แสดงว่าถ้าดูจาก คณิตศาสตร์เนี่ย มันเพิ่มสูงขึ้นในช่วงนี้อย่างชัดเจนเพราะนั้นก็ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เพื่อต้องการเตรียมตัวอย่างน้อยๆก็จะได้ใส่แมสกันใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอครับ ผมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความ ผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนัก